ปักหมุดพิกัดข่าวกับซีไซต์ไทย PBS จังหวัดชัยภูมิ พิกัดข่าวนี้พาทุกคนไปดูกิจกรรมการวิ่งและการกิน เขาจัดกิจกรรมอะไรกัน ติดตามได้ในพิกัดข่าวนี้ครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันที่ 1 เมษายน นายอนันต์ นาคนิยม ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนางสาวสุกัญญา กุลสุวรรณ ในอำเภอเมืองชัยภูมิ เปิดกิจกรรมเดินวิ่งลาดใหญ่หมื่นแสน เพื่อสุขภาพครั้งที่ 1 ปี 2567 ครับ โดยมีทางด้านนายสราวุธ เหล่าพิพัฒน์ตระกูล นายกเทศมนตรีตำบลลาดใหญ่ เป็นประธานในการจัดงานปีแรกอย่างยิ่งใหญ่ เน้นโปรโมทไก่ย่างลาดใหญ่ สินค้าขึ้นชื่อสินค้า OTOP ชื่อดังของเมืองชัยภูมิ ที่ยังคงสร้างชื่อเสียงและมีชื่อมานานหลายสิบปีครับ ไก่ย่างลาดใหญ่มีตำนานมาตั้งแต่สมัยก่อน ชาวบ้านจะขายบนรถโดยสารประจำทาง เป็นไก่ย่างที่มีเอกลักษณ์ ไม้ที่นำมาย่างจะใช้ไม้ไผ่ผ่าซีก 3 ไม้ต่อไก่1ตัว
เห็นไหม
ส่วนรสชาติจะออกรสเค็มและนัว กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ โดยไม่มีน้ำจิ้ม เพื่อความสะดวกในการรับประทานบนรถโดยสารครับ ปัจจุบันรถโดยสารได้มีจำนวนน้อยลง
อันนี้ดูเหมือนเลย
แต่ด้วยรสชาติที่มีเอกลักษณ์ จึงมีลูกค้าเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวแวะซื้อทาน
ก็อันดับแรกเลยนะฮะ
และซื้อเป็นของฝากจำนวนมาก
ไม้ไก่ย่างเนี่ย ที่นี่นะ signature นะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์และปีใหม่ครับ
ต้อง 3 อัน นะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้พอจับแล้วจะรู้สึกว่ามันมั่นคง เนี่ยถ้าหนีบมาอันเดียวเนี่ยเวลาถือเนี่ยมันก็จะไม่ขนาบมาทั้งตัวมา3 อันแล้วปลายรวบมัดรวมกันเนี่ยนะเวลาหยิบก็จะรู้สึกว่ามันมั่นคง
ข้าวเหนียวมา
เนี่ยฮะ
ครับผม
เค็มเค็มนิดๆนะฮะอร่อยมาก
แม่เห็นแล้วก็รู้สึกหิวตามเลยนะครับ ด้านนายสราวุธ เหล่าพิพัฒน์ตระกูล นายกเทศมนตรีตำบลลาดใหญ่กล่าวว่าปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดกิจกรรมวิ่ง 5 กิโลเมตร ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก มีนักวิ่งเป็นจำนวนมากหลากหลายอาชีพและอายุเข้าร่วมการแข่งขัน และได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์สินค้าไก่ย่างลาดใหญ่เพื่อให้คนมาเที่ยวและทานอาหารที่ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิให้มากขึ้น เป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้ของชาวบ้านเทศบาลลาดใหญ่ได้เป็นอย่างดี
อันดับที่ 9 หญิงครับใครเอ่ย อันดับที่ 9 หญิง
กินก่อนถ่ายหรือถ่ายก่อนกินครับ
ต้องทั้งกินทั้งถ่ายครับ
กินทั้งกินทั้งถ่ายนะครับ
คอนเซ็ปต์ต้องทำงานแล้วสนุกด้วยมีความสุขเลยครับ
โอเค
กิจกรรมนี้ต้องบอกว่าได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรง และได้ทั้งอร่อยกับเมนูเด็ดอย่างไก่ย่างลาดใหญ่ และนี่คือกิจกรรมดีๆ ที่หยิบมาฝากกันในวันนี้กับผมนทีนิลกลัดนักข่าวพลเมืองซีไซต์ไทย PBS
งานลาดใหญ่หมื่นแสน Walk and Run นะครับเพื่อสุขภาพ
รายงาน
ในวันนี้เนี่ยนะฮะก็วัตถุประสงค์